สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของความโลภความอยากได้อยากมี ของคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไปล่วงเกินคนตาย จนกลายเป็นเรื่องสยองขวัญที่เล่าสืบต่อกันมา เรื่องมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบภาคกลาง สมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ยุคนั้นใครตาย เขาก็เอาไปฝังไว้ป่าช้าท้ายวัด รอทำพิธีเผา มีชายคนหนึ่ง ชื่อไอ้จุก นิสัยขี้เหล้าเมายา การงานไม่ทำ วันๆจ้องแต่จะหาวิธีรวยทางลัด คืนหนึ่ง ไอ้จุกมันได้ข่าวว่า ยายสายเศรษฐีนีในหมู่บ้านเพิ่งสิ้นบุญ ญาติพี่น้องเอาศพไปฝังไว้ที่ป่าช้า เพื่อรอญาติจากกรุงเทพมาเผา ข่าวลือหนาหูว่า ญาติยัดเงินพดด้วงทองคำใส่ปากยายสายไว้ เพื่อเป็นเงินปากผีให้แกเอาไปใช้ในภพหน้า ความโลภบังตา ตกกลางคืน ไอ้จุกแบกจอบเสียม แอบย่องเข้าไปในป่าช้าท้ายวัด บรรยากาศคืนนั้นเงียบสงัด ลมพัดกอไผ่ดังเอียดอาดมันเสียงคนร้องโหยหวน ไอ้จุกเดินไปถึงหลุมศพยายสาย ดินยังใหม่ๆ มันไม่รอช้า ลงมือขุดทันที ชึก ชึก เสียงจอบกระทบดินดังฝ่าความมืด ขุดไปได้สักพัก ก็เจอฝาโลงไม้สักทอง มันงัดฝาโลงเปิดออก แอด กลิ่นธูปและกลิ่นศพโชยมาแตะจมูก แสงจันทร์สลัวส่องให้เห็นหน้ายายสายที่ซีดเผือด แต่ปากยังหุบสนิท ไอ้จุกเห็นดังนั้นก็สะแยะยิ้ม เสร็จกูแน่ยายสายเอ้ย แบ่งให้ลูกหลานใช้บ้างเถอะ มันกระโดดลงไปในหลุม เอามือไปง้างปากศพที่แข็งโป๊ก ง้างเท่าไหร่ก็ไม่ออก มันเลยตัดสินใจใช้ด้ามเสียมงัด ตึก ปากยายสายเปิดออก เผยให้เห็นเหรียญทองคำส่องประกายวาววับ ไอ้จุกตาลุกวาวรีบเอามือล้วงลงไปหยิบเหรียญ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังงับ ปากของศพยายสายหุบฉับลงมาอย่างแรง ฟันคมๆกัดเข้าที่ข้อมือไอ้จุกจนจมเขี้ยว เลือดสดๆพุ่งกระฉูด ไอ้จุกร้องตะเลือก โอ้ยปล่อยกูยายสาย ปล่อยกู ไอ้จุกร้องลั่นป่าช้า พยายามดึงมือออก แต่ยิ่งดึงยายสายยิ่งกัดแน่นขึ้น แถมตายายสายที่เคยปิดสนิท ก็ลืมตาโพลงขึ้นมาจ้องหน้ามัน ในตาขาวขุ่นไร้แวว จ้องเขม็งเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ จังหวะนั้นเอง เสียงหมาที่เคยหอนระงม กลับเงียบกริบ มีแต่เสียงไอ้จุกดิ้นทุรนทุรายอยู่ในหลุมศพ เช้าวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อมาเจอสภาพไอ้จุก นอนสลบเหมือดอยู่ข้างหลุมศพ มือขวาเละเทะเต็มไปด้วยเลือด แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ที่ปากของไอ้จุกมีเหรียญเงินปากผีคาอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ที่ปากไอ้จุกได้ยังไง หลังจากวันนั้น ไอ้จุกกลายเป็นคนเสียสติ วันๆเอาแต่นั่งพึมพำคนเดียวว่า คืนแล้วจ้า ฉันคืนแล้วจ้า ไม่กล้าเข้าใกล้วัดอีกเลยจนวันตาย นั่นแหละครับ ท่านผู้ฟัง คนเราเวลาตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แต่ไอ้คนที่ยังอยู่แล้วไปเบียดเบียนคนตาย ก็หนีไม่พ้นเวรกรรม ของของเขา เขาหวง อย่าไปลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็น กรรมมันติดจรวดครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในเรื่องเล่าสนุกสนุกครั้งต่อไป สวัสดีครับ